สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะประจำปักแรกของเดือน สิงหาคม 2563 นะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ปักแรกค่ะ ขอไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหนึ่งใบ The World คุณมีความสุขใจนะ คุณได้เดินทางอะไรบางอย่างหรือเปล่า คุณมีความสุขเล็กๆกับสิ่งที่คุณค้นหา นะคะมันเป็นความรู้สึกที่เป็นสุขใจไพ่ The World นะ มันเป็นความสุขที่ฉันสร้างขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้ดูกันต่อค่ะว่าคุณเป็นยังไงกันบ้างไพ่ดีนะไพ่เมเจอร์เลยแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเป็น The World นะคะดีเป็นความสุขใจที่คุณสร้างขึ้นมาหรือตอนนี้เหมือนกับว่าคุณได้ทำในสิ่งที่มีความสุขกับตัวเองในหลายๆเรื่องรวมถึงเรื่องความรักคุณต้องรู้จักระวังตัวคุณรู้จักระวังหัวใจรู้จักโปรเทคความรู้สึกของตัวเอง นะคะอ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่ะคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณเป็นยังไงกันบ้าง หกไม้เท้า10ถ้วยมันเป็นไพ่ที่มีความสุขนะคุณมีความสุขค่ะมีความสุขเท่าไหนก็เท่านั้นชีวิตของคุณนะคะไพ่ Justice ของท่านคุณกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ7ดาบ กับ2ไม้High Priestess ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ ณปัจจุบันเหมือน คุณใช้สัญชาตญาณในการที่จะรับรู้มันว่าไหนดีไม่ดีแล้วคุณจะเลือกใครเข้ามาในชีวิต นะคะคุณเข้มแข็งมากเลยนะคะในช่วงนี้นะ แต่ว่าในบางคนบางท่านพฤษภคุณมีใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณใช่ไหมคนโสดนะคะคุณมีใครคนหนึ่งนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มาสร้างความรู้สึกดีๆให้กับคุณแต่คุณยังระวังตัวนะคะ ในบางคนก็มีนะที่มีคนมีเจ้าของที่แบบยังไม่ชัดเจนหรือคุณต้องการหาคำตอบ คุณต้องการหาคำตอบอะไรบางอย่างกับคนคนนี้อยู่ นะคะมันยังมีอะไรที่ยังไม่ชัดเจนคุณต้องการหาคำตอบเขาอยู่คุณระวังตัวคุณมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่เนี่ย แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้เหมือนกับว่าใครคนหนึ่งก็พยายามที่จะดึงรั้งคุณเอาไว้ในขณะที่คุณ move ไปแล้วคุณรักตัวเองไปแล้วนะคะ มีใครคนหนึ่งที่เขาก็พยายามจะดึงรั้งคุณไว้นะคะให้อยู่ในโหมดเดิมที่เป็นอยู่ตอนนี้ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะ กับ คนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ถ้ามองเป็นความสัมพันธ์เก่า คนคนนั้นน่าจะนึกถึงคุณ นะคะ เขามีการให้ใครมาสืบส่อง สอบถาม หาข้อมูลดูว่าคุณเป็นยังไงบ้าง นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ คุณมีเกณฑ์ที่เดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่คงไม่ต่างประเทศเนาะช่วงนี้โควิด หมายถึงได้เดินทาง ได้ไปในที่ที่คุณต้องการที่อยากไปมันเป็นอิสระทางหัวใจของคุณนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่านะคะ กับ คนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Queen of Wands Hierophant บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ เขาก็มองเขาก็รู้นะ ว่าตอนนี้คุณรู้จักรักตัวเองบ้างแล้ว เขารู้ว่าคุณก็รู้จักรักตัวเองเป็นนะคะ เขาต้องการแค่ความสัมพันธ์ที่ยังแบบไม่ผูกมัดไม่จริงจังใช่ไหม นะคะ ความสัมพันธ์นี้เขาดูแล้วเขาก็ยังอยากจะไปต่อกับคุณนะ มันเป็นความรู้สึกความสัมพันธ์ที่แบบ รู้ๆกันอยู่ว่าคุณมีข้อดีข้อเสียอะไรคุณมี อะไรที่ยังไม่ตอบโจทย์อะไรเขาแต่เขาก็ยังคิดว่าจะไปต่อยังจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะQueen of Wands เขามีภาวะเบื่อหน่ายโลกของตัวเองด้วย แล้วมันมีผล มาต่อคุณให้มันจะมีผลส่งกระทบ มันจะมีผลกระทบมาสู่คุณด้วยนะคะ เบื่อหน่ายในโลกของตัวเองในที่ทำงานของตัวเองในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ ซึ่งในบางคนพฤษภคุณมีโอกาสที่จะเข้าไปแก้ปัญหาให้กับเขา ในบางคนบางกรณีนะจ๊ะ เขายังต้องการแค่ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนอ่ะคนคนนี้ เขายังไม่ให้คำตอบอะไรที่ชัดเจนนะคะ มันอืดเอื่อยเหนื่อยเหนื่อย นะคะ แต่ก็คุยกันได้ นะคะ ถ้าคนเป็นแฟนกันน่ะ ความสัมพันธ์นี้ไม่มีความโรแมนติกแล้วใช่ไหมมันไม่มี passion แล้วใช่ไหมเนี่ย มันเหมือนหมด passion กันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้ว แต่ก็ไม่คิดที่จะไปไหนหรอก แต่ก็รู้อยู่ว่ามันไม่มี passion มันไม่มีอะไรแล้วแต่เหมือนก็อยู่กันด้วยเพราะหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย นี่ในบางคนบางท่านในกรณีบางกรณีนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ อ่ะ ดูว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ The Strength ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ The Moon บางท่านคุยกับชาวราศี มีนลัคนามีนอีกใบหนึ่งพอละ ระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างข่มกันเพราะว่าคุณก็รักตัวเองนะคะ มันจะเกิดภาวะน่าเบื่อแล้วไซเลนใส่กันไม่พูดกันไม่พูดในสิ่งที่ อยากเคลียร์ไม่พูดเลยไม่พูดอะไรในสิ่งที่อยากเคลียร์เลยนะคะ จะปล่อยให้มันดำเนินไปเองเรื่อยๆความสัมพันธ์จะเอื่อยๆ นะคะ ส่วนความสัมพันธ์ของคนที่เป็นแฟนเก่ามีแนวโน้มว่าเขา จะวกเวียน กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่กลับเข้ามาต่างคนต่างเงียบคุณก็เงียบคุณก็ไม่แสดงทีท่าอะไรคุณจะให้เขาเป็นคนที่แสดงสปิริตออกมาเท่านั้นว่าเขาทำได้แค่ไหนเขากลับมาเพื่ออะไร นะคะ แต่เขาน่าจะกลับมาเป็นสายเปย์นะอันนี้ในบางคนบางท่านกลับมาเป็นสายเปย์กลับมาน่ารักกับคุณนะคะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะดูเรื่องการงานหนึ่งใบค่ะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ Knight of Cups ใครคุณคิดอยากจะสอบแข่งขันอะไรหรือเปล่าหรือว่าต้องการชิงตำแหน่งหรือว่าโปรโมทอะไรหรือเปล่า ในบางคนนะ แต่งานโดยทั่วไปก็คือว่าในปัก นี้ มันมีความเป็นไปได้ว่าคุณจะต้องมีการแข่งขันในเรื่องของการทำงานปั่นโปรเจกต์หรือว่าทำอะไรบางอย่าง นะคะ แต่ไพ่ก็พูดนะว่ามันจะสำเร็จไปได้ด้วยดี นะคะ ไพ่ก็บอกนะ หมายถึงว่าอ่านตามไพ่น่ะ โอเคก็ประมาณนี้แหละค่ะ ทีนี้มาดูกันเรื่องการเงินบ้างแล้วกันเนาะการเงินหนึ่งใบ5 เหรียญค่ะถึงว่าทำไมคุณถึงต้องรีบปั่นโปรเจกต์ต้องการโปรโมตตัวเอง รายจ่ายเยอะนะคะมีเป็นหนี้เป็นสินหนี้มาจนตัวแล้วต้องรีบ ใช้เงินไปเยอะเปล่าเนี่ย <laughs> ช็อปเยอะเปล่าการเงินของคุณเป็นยังไง8 ดาบจริงๆด้วยคุณใช้เงินไปเยอะจนลืมหรือเปล่าท่องเที่ยวเยอะหรอ <laughs> เราเล่นหยอกมันมีรายจ่ายที่มีอยู่คุณก็เลยจะต้องแบบว่าหาทางนะคะในการที่จะปั่นเงิน ในการทำเงินใหม่ นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่ คำแนะนำของ คนโสด คำแนะนำคนโสดการเงินติดขัดนะเนี่ยจริงให้ระวังไว้นะ save หน่อยนะการเงินติดขัดนะระวัง นะคะ save หน่อย save หน่อยนะ save หน่อยระวังค่าใช้จ่ายที่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับคำแนะนำของคนโสดนะชาวพฤษภจ้ะ โอเค ถ้าคุณตัดใจจากใครไปแล้วไพ่บอกว่า อย่ามองตัวเองในด้านลบ นะคะถ้าไม่อยากหันหลังกลับก็ไม่ต้องหันหลังกลับอะ Don't back down แต่ว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่ามองตัวเองในด้านลบไพ่ฮันนีมูนอะแป้งรู้สึกว่า the joy bridge of holiday ไปเที่ยวถูกแล้วที่คุณจะเลือกไปเที่ยวไป holiday สร้างความสุขให้กับตัวเองเถอะนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งเดียวที่รู้สึกว่ามันจะสร้างคุณค่าให้คุณหรือมีกำลังทำให้คุณมีกำลังใจทำให้คุณมีพลังงานบวกกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะอาทีนี้มาดูกันต่อกับคำแนะนำของสถานะไม่ชัดเจนบ้าง Keep an open mind ยังไงคุณก็จะไปต่อ ถ้าอย่างนั้นอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาแล้วกันถ้าจะไปต่อเอาความคิดของตัวเองเอาสัญชาตญาณของตัวเองค่ะในการรับรู้ ไม่มีใครรู้ดีที่สุดเท่าเราหรอกว่าเขาเป็นยังไงเพราะคุณเรียนรู้กับเขาคุณรู้ว่าเขาเป็นไงเขาแสดงออกกับคุณยังไงเขาเป็นแบบไหนกับคุณนะคะเก็บสถานการณ์ที่คุณได้คุยกับเขาอ่ะเพื่อเป็นการตัดสินในอนาคต อ่ะคนมีคู่ Pay attention to the rest first มีอะไรกันเกิดขึ้นคนมีคู่มีอะไรกันจ๊ะ สี่ถ้วยไม่ค่อยสนใจหรอไม่ค่อยสนใจกันเหรอ นะคะช่วงนี้10ดาบเป็นภาวะที่ มีปัญหากันเรื่องเงินหรือเปล่า 5ถ้วยมาอีก10ดาบ เรื่องเงินหรือเปล่าไพ่เหรียญมานะคะ คุณควรหาทางออกกับตัวเองก่อนนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ แล้ว เพราะตอนนี้ดูท่าทางคู่ของคุณก็มีปัญหาเหมือนกันนะ9ดาบอะเนี่ย เขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรคุณหาทางออกกับตัวเองก่อน คุยกันแต่เรื่องซอฟๆนะคะถ้าช่วยเหลืออะไรกันไม่ได้คุยกันแต่เรื่องซอฟๆคุยกันแต่เรื่องที่ ทำให้มีความสุขตลกหัวเราะแล้วกันเนาะ นะคะ ส่วนปัญหาของเราเราจัดการเราเคลียร์ของเราก่อน ให้ปัญหาเราเหลือน้อยที่สุดอย่าเพิ่งไปตูมตูมตูมใส่กันนะคะเพราะปัญหามาสุมกันไม่มีทางแก้ได้ ต้องลองแก้ที่เราก่อนถ้าแก้ไม่ไหวขอคำปรึกษาคำแนะนำชีวิตคู่ต้องใช้เหตุและผลคนหนึ่งเย็น คนหนึ่งร้อนคนหนึ่งต้องเย็นนะคะโอเคนะอ่ะ ประมาณนี้นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนี่เป็นดวงทั่วไปดวง general อยู่ที่คุณจะไปฟังและปรับปรุงหรืออะไรนะคะมันคือวิจารณญาณของคุณเองเลยนะโอเคนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ดวงทั่วไปนะ โอเค <coughs> เสียงเริ่มไม่มีแล้ว <laughs> นะคะ โอเค โชคดีนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ